Audio Jungle. Audio Jungle.
ไปถ่ายทอดให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ตามแนวทางและกรอบที่โครงการกำหนด เพื่อเป็นสร้างการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอาชญากรรม รวมถึงปัญหายาเสพติด
โดยการสร้างเครือข่ายภาคประชาชน เด็กและเยาวชน และบูรณาการการมีส่วนร่วมกับองค์กรภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนเจ้าพนักงานปกครองหรือตำรวจ ในการเฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรมในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ
ถือว่าโชคดีของพี่น้องประชาชนบ้านใหม่ไชยพจน์นะครับ ท่านก็คงต้องอาศัย โอกาส อันดีของวันนี้นะครับเก็บตักตวงความรู้ประชาชนที่ดีนะครับก็คือมีหน้าที่ความเป็นตำรวจในตัวด้วย มันก็จะสามารถ ระงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ป้องกันเหตุไม่ให้ เกิดความรุนแรงขึ้นไปอีกนะครับ และการที่สำคัญเนี่ยคือก็คือเรื่องหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยการเก็บรวบรวม ข้อมูล พยานหลักฐาน
Audio Jungle. Audio Jungle.